ทองสาม ไม่ใช่ทองหนึ่งนะครับ
อ้าวแล้วหนึ่งสองอะ
ทองหนึ่งอ่ะ เอาจริงเกิดไม่ทัน เออ ทองหนึ่งเป็นโรเบิร์ตจินตี้แสดงเกิดไม่ทันเก่าเกิน ตอนนั้นน่ะ แกไปเอาไอ้พวกนักแสดงหนังซีรีส์ Mission Impossible เออเกรกมอริส
อา
อะไรพวกนั้นน่ะมาเล่น ซึ่งเกิดไม่ทัน สมบัติเมธานี อ่า กรุงศรีวิไล แล้วก็เริ่มเอาฝรั่งมาเป็นพระเอกเนี่ย คิดว่าเป็นทองภาคที่สอง
อืม
เราจะจำสมัยเด็กเนี่ยว่าทองหนึ่งทองสองทองสามเนี่ยมันแยกกันยังไงเนี่ย เราจะแยกด้วยหีบทองครับ ทองหนึ่งก็เป็นทองเลย ก็เป็น just เป็นทองเป็นหีบหีบแบบเหมือน traditional ทองในขุมทรัพย์อย่างนั้นนะครับ ก็แย่งกัน
อืม
ทองสองเนี่ยเป็นพระพุทธรูปพันมืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วมันจบเนี่ยพระพุทธรูปร่วงไปในน้ำโขง อ่า ผมจำได้ ส่วนทองสามเนี่ยมันอยู่ในลังพิสดารของกองทัพสหรัฐครับ ต้องใช้รอยสักที่เป็นรูปอินทรีที่ข้อมือในการเปิด แล้วประทับโบ๊ะลงไป
อืม
แล้วมันจะเป็นกุญแจในการเปิด ถามว่าดูตอนนั้นน่ะสนุกไหม โคตรสนุกเลยครับ มันสนุก มันตื่นเต้นดี
อ๋อ อาๆ
ผมดูนะ
ๆ
ผมดูทองสามก่อนด้วยการเช่าวิดีโอมาดู แล้วก็รู้สึกว่าเชี่ยโคตรสนุกเลย ก็เลยไปเช่าทองสองมาดู ก็อื้อหือใช้ได้ มันเหมือนกัน แต่ทองหนึ่งตอนนั้นน่ะ ร้านวิดีโอแหลมทองน่ะ ผมถ้าคุณเอเชียรามาฟังอยู่ ถ้าผมผิดข้อมูลนี้เนี่ย อ๋อ ดูสี่ก่อน เอาใหม่ เนี่ย มันต้องให้เอเชียรามาช่วยครับ ผมจำผิดผิดถูกถูก ทองสี่อ่ะ
อ้าวสี่เหรอ?
เราดูทองสี่ก่อน สี่เนี่ย เอารอยสักเปิด แล้วสามเนี่ย ใช้เป็นพระพุทธรูปตกในน้ำ สองผมจำไม่ได้ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ พยายามจะหาดูหนึ่ง แล้วมันเข้าใจว่าไม่ได้ดูในร้านเช่าวิดีโอนะ เพราะว่าเหมือนร้านไม่น่ามีม้วนมันเก่ามากเลย เข้าใจว่าได้ดูทองหนึ่งนะ ถ้าผิดคุณเอเชียรามาบอกด้วยนะครับ ถ้า ถ้าจำไม่ผิดอะ ทองหนึ่งน่าจะได้ดูจากพวก ยู บี ซี หรือเปล่า
อ้อ ๆ ๆ
อ่า เพราะเหมือนเขาเอามาฉายแล้วก็ แล้วก็ ก็ตกใจนิดหน่อย เพราะว่า เออ นี่ทองสี่คืนนี้ เออใช่
อืมสี่ลองสี่
อันนี้ทองสี่ มันจะมีสามกับสี่เนี่ย
อาลองสี่
ที่แม่งฝรั่งเป็นตัวนำเน้นๆเลย ผมจำได้แบบนี้
อืม
แล้วก็สี่เนี่ยมันสนุกมาก มันเหมือนดูพวกยุคนั้นเราดูพวก Universal Soldier นะครับ มันแถวๆนั้น
อาใช่ ๆ
เออ มันแถวๆนั้น สนุกดี พอดูสามกับสี่เนี่ย
อืม
ผมจำได้แม่นๆ คือสามกับสี่เนี่ยดูแน่ๆ แล้วก็ไม่ได้ดูหนึ่ง พอมีโอกาสได้ดูทองหนึ่งเนี่ย ซึ่งตอนดูรู้สึกว่าดารานักแสดงในจอทองหนึ่งเนี่ย ตอนนั้นโตขึ้นมาอีกนิดนึงละ สัมผัสได้ถึงความมีชื่อเสียงของนักแสดงกว่าสามกับสี่ เพราะว่าทองหนึ่งเนี่ย
ครับ
เป็นพวกคุณสมบัติเมธานี กรุงศรีวิไลอะไรแบบนี้ แล้วมีไอ้เกรกมอริส
อืม
เอ่อ ที่เป็นคนดำที่อยู่ในทีม Mission Impossible เนี่ยอยู่ด้วย
อืม
เราก็ เราก็ดู เอ่อ แปลกๆเออแปลกๆยอมรับแบบนี้ฮะแปลกๆตอนดูนะ
อ้าว อืม
ไม่ชินเออใช่มีคุณดามดัสกรเป็นฝรั่งเป็นญี่ปุ่นด้วยดามดัสกรชื่อว่าชินทาโร่แล้วที่ไม่ชิน
เยดโด้ <chuckles>
ไม่ชินที่สุดเนี่ยคือคืออันนี้เป็นประเด็นเลยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรามักจะพูดกันเรื่องหนังพูดคำหยาบถูกไหมฮะเราดูโอ้โหเราดูคุณไบรท์พูดคำหยาบกับคุณยาย่าในหนังเรื่องเธอ
ครับ
for Cash เราดูหนังคุณต้อมยุทธเลิศโอ้โหพูดเหี้ยห่าสารพัดสัตว์เต็มไปหมดเลยพอเราย้อนกลับไปดูทองหนึ่งเนี่ยสิ่งที่จำได้ติดตาเลยตอนนั้นเนี่ยก็คือสรรพนามเวลาเขาเรียกกันครับคือมันเป็นหนังทีมถูกไหมทองอ่ะมันเป็นหนังทีมทหารรับจ้างล่าทองคำดังนั้นกลุ่มทหารเนี่ยมันก็เหมือนยอดมนุษย์นะครับก็มีไอชินทาโร่ที่เป็นคุณดามดัสกรเป็นคอมมานโดจากกองกำลังป้องกันตัวเองของญี่ปุ่นแล้วก็มาร่วมอยู่ในทีมคล้ายๆเจ็ดประจันบานแต่เป็นซีเรียสหน่อยสมบัติเมธานีเป็นหัวหน้าแล้วมีกรุงศรีวิไลอยู่ในนั้นด้วยเวลาเขาคุยกันเนี่ยเขาจะไม่มึงกูกันเขาจะไม่เองข้าไม่มึงอย่างนั้นกูอย่างนี้ข้าว่านะไม่มีอย่าไป
อา อืม นั่นคือ
เขาจะใช้คำว่ากัน
โอ้
กันกันกันว่านะเอ๊ะจะใช้เขาใช้คำนี้ผมจำอันนี้จำได้ติดตาเลยติดหูเลยกันว่านะภารกิจครั้งนี้เนี่ยกันต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้แถวแถวนี้แถวแถวนี้ซึ่งแปลกดีแปลกแปลกหูแล้วก็ที่แปลกอีกอย่างถ้าจำไม่ถูกจำไม่ผิดเนี่ยมันมีหนึ่งในทีมอ่ะเออเอามอไซค์ไปด้วยขึ้นฮอไปเนี่ยภารกิจคือแม่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วไปลงในป่าเพื่อไปตามล่าหาทองอะไรของเขาตามเรื่องเขาไม่ได้ซับซ้อนมากแต่ว่าหนึ่งในทีมอ่ะพี่เขาเป็นมอไซค์วิบากคล้ายๆคุณจออิสลามอย่างนั้นนะฮะมอไซค์ไอ้ที่มึงเอามอไซค์ขึ้นฮอไปด้วยแล้วก็โดดมาก็โดดมาทั้งมอไซค์นะครับเออมันดูบ้าๆบอๆดีคือแต่ถามว่าตอนดูตอนนั้นเนี่ยทองหนึ่งเนี่ยสนุกเท่าดูสามสี่ไหมส่วนตัวผมไม่หนุกเท่าเออผมหนุกสามสี่มากกว่าดังนั้นนี่เป็นความทรงจำเกี่ยวกับคุณฉลองภักดีวิจิตรแล้วอีกอันหนึ่งที่ระยะหลังมาค้นเจอแล้วรู้สึกว่าเออเออใช่อันเนี้ยรู้สึกตื่นเต้นก็คือคุณลองไปค้น
<giggles> เฮ้ยเท่ว่ะ อา อา อืม <chuckles> อา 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 อืม ครับ
YouTube ครับหนังเรื่องทองเข้าใจว่าเป็นทองสองนะถ้าผิดก็บอกด้วยนะไตเติ้ลมันจะเปิดด้วยคุณฉลองเลยครับ
อืม อ๋อ เหรอ เออเดี๋ยว
หนังเปิดด้วยตัวผู้กำกับนั่งอยู่บนฮอแล้วก็หันกล้องมาหากล้องเนี่ยนั่งควบคุมกล้องเฮลิคอปเตอร์ฮะเมื่อก่อนน่ะหนังคุณฉลองเนี่ยเรื่องยิ่งใหญ่คือแกใช้ฮอถ่ายครับไอ้ helicopter shot เนี่ยมันไม่ได้ถ่ายกันง่ายๆเหมือนปัจจุบันปัจจุบันมันไปจ้างไอ้นักบินโดรนน่ะแป๊บเดียวก็ถ่ายได้แล้วแต่เมื่อก่อนคุณจะถ่าย
อ้าว <chuckles> อา
helicopter shot เนี่ยเท่ากับว่าคุณต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของจริง
เฮ้ย
ที่อยู่ที่กล้องน่ะคือคุณฉลองภาพยนตร์โดยฉลองภักดีวิจิตรแล้วก็จะหันกล้องมาแวบมาส่องกล้องสวนกันโคตรเท่อะโคตรเท่
อา อืม
แล้วหนังอหลองเนี่ยเฮลิคอปเตอร์จริงตลอดบอบบบบบเลยแล้วก็มันก็ถ่ายออกมาประทานโทษนะหลองไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกมันก็เป็นไกลๆแปลกๆแต่มันมี ไม่เห็นบ่อย
อืม
คือเรียกว่าไม่ แทบไม่เคยเห็นเลยดีกว่า การถ่ายมาจากแบบบนฟ้าอย่างนั้นน่ะ เออ ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะ ดังนั้นไปรอ ไป ไปดูได้ ไปดูได้ ใครอยากดูว่ามันเป็นยังไง
เออแต่ภาพ ภาพจำผมเนี่ย ทองกับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยตลอดเวลา เออ เวลาเห็นโพรโมตในช่อง
มันต้องมีมันต้องมี ใครอยากดูไปดู ผมแนะนำให้ นี่มันคุณรณฤทธิชัยนี่หว่า <laughs>
ใช่ ๆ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  <chuckles> เออ
เออสนุก
แล้วเขาแคสหน้าเหมือน Dolph Lundgren เลยเนาะ
สนุกสนุก
อืม
สนุกมันดังนะไอ้สองคนเนี่ย
อ้าวเหรอ
แจนไมเคิลเนี่ย แจนไมเคิลวินเซนต์เนี่ยกับแซมโจนส์เนี่ย
อ๋อ
มันพอได้อยู่ มันพอได้อยู่ นอกจากนั้นเนี่ย อีกหนึ่งความทรงจำ อ่า นี่ผมว่าคุณมีส่วนร่วม อีกหนึ่งความทรงจำ
ครับ
นอกจากทองแล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่ผมจำได้ว่า อันเนี้ยตั้งใจไปดูเลย เพราะว่าฉลองภักดีวิจิตรกำกับ แล้วมันเข้าฉายในช่วงเวลาที่เรามีศักยภาพในการดูหนังในโรงแล้ว คือโตพอที่ไปดูหนังในโรงแล้ว
อะไร
นั่นคือมังกรเจ้าพระยา
อุ๊ย <giggles>
มังกรเจ้าพระยา มังกรเจ้าพระยา คือแค่โปส
เฮ้ยคุณดูในโรงเลยเหรอวะ?
ผมดูในโรงเลย
อุ๊ยคุณแม่งตัวจริงว่ะ
ผมดูในโรงสองภาคเลย
อ๋อ
มันดูทองมา คุณดูทองมา คุณไม่ดูมังกรเจ้าพระยาได้ไงวะ เดี๋ยวผมให้ดูภาพฉลองภักดีวิจิตร เป็นช็อตเปิดหนังเรื่องทอง
เฮ้ย
นี่ นี่ เห็นไหมฮะ
ไหนวะ อา
นี่ แต่อ่ะทองเป็นความทรงจำที่เกิดขึ้นในการดูหลังจากหนังมันเข้าฉายในโรงไปแล้ว เพราะว่าไม่ทันจริง
ใช่
มันเก่า
อืม
แต่ไอ้ที่เห็นโปสเตอร์ แล้วก็ตื่นเต้นรอไปดูในโรงหนังจริงๆเนี่ย คือมังกร มังกรเจ้าพระยา มังกรเจ้าพระยาเนี่ย ตอนนั้นน่ะ ผมจำได้ เราตื่นเต้นกับนักแสดงฮ่องกงชื่อไมเคิลวองกัน แกดังนะ
ครับ
แกดังแกเล่นโฆษณา
อืม
ชีวาสบริโก ไอ้ที่มีเพลง Right Here Waiting อ่ะ
Chivas
นั่นน่ะไมเคิลวองทำ
<unintelligible>
ไมเคิลวองเล่น
อืม
แล้วแกก็มาออกเทปกับแกรมมี่ด้วย แล้วก็มีเพลงฉันมาไกลมาไกลเหลือเกิน
ฉันมาไกล อา
ซื้อมาปุ๊บ
อืม
ไอ้สัตว์มีเพลงไทยแค่สองเพลง นอกนั้นเป็นเพลงฝรั่งหมดเลย <laughs> เป็นเพลง
<chuckles>
บี จี มั่งเป็นอะไรมั่ง แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเนี่ย เราเด็กทุกคนในรุ่นนั้น ใครเกิดทันจะรู้ว่าเวลาดีดกีตาร์แล้วร้องเพลงฉันมาไกลของไมเคิลวอง ไม่มีใครร้องชัดเลย ทุกคนต้องฉันมาไกล
<chuckles>
มาไกลเหลือเกิน แล้ว
แม้เรี่ยวแรงจะเดิน
ทอมดันดี ตอนนั้นทอมดันดีก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าทอมดันดีเนี่ย
อืม
แกนวลนางน้องกลางจ้องมาแล้ว แกอยู่ซูซู
อืม
แล้วพอ เฮ้ยโอ้
ใช่
ประกบกัน แล้วหนักกว่านั้นคือ แม่งมีมรกตมณีฉาย
<chuckles> เออ
<laughs> แล้วก็ตื่นเต้น
มรกต <unintelligible>
โหย มันจะประมาณไหนวะ
เออ
แล้วมันต้องบู๊ บู๊แล้ว อันนี้มันครบสูตร พี่ต่อใช้ พี่ต่อจะใช้คำว่า มันคือหนังแบบหนังสิบล้อเลย หนังมอเตอร์ไซค์รับจ้างหนังสิบล้อเลย ต้องครบทุกอย่าง
อืม
แอคชั่นมัน คิวบู๊ เรื่องราว ตื่นเต้น อาชญากรรม และมีฉากโป๊ อันนี้ก็ใส่มาให้เลย
อา
เราต้องยอมรับว่าณเวลานั้น คุณมรกตมณีฉายชื่อดังนะครับ ผลงานของเธออยู่ตามพวกม้วนคาราโอเกะนะฮะ
อืม
อ่า อยู่ตามม้วนคาราโอเกะ
เยอะมาก ๆ ๆ
เออ เดินแล้วอาบน้ำอาบท่าอะไรเงี้ย แล้วก็มาเล่นหนังเว้ย โห ตื่นเต้นมาก เอาจริงๆจนถึงทุกวันนี้นะ ลืมไปหมดละ ว่ามังกรเจ้าพระยาเนี่ย ไอ้เรื่องมันเป็นยังไงนะ <laughs> รู้แต่ตื่นเต้นมากเลย แล้วก็ไปดูในโรง แล้วก็ไม่ได้ดูแค่ภาคเดียวครับ อีกสองปีหลังจากนั้นปีสามเก้าตามมาด้วยสุดขีดมังกรเจ้าพระยาสองผมก็ไปดู ผมก็ไปดู
เฮ้ยคุณแน่นอนว่ะ
เพราะว่าเป็นคุณ เอ่อลูกตาลใช่ไหมเป็นคุณลูกตาล
วิลลี่วิลลี่วิลลี่แมคอินทอช อ่าลูกตาลชโลมจิตลูกตาล
ชโลมจิตเออเป็นลูกตาลชโลมจิต
ชโลมจิตอา
ก็เป็นวิลลี่แมคอินทอชป่ะ
อืม วิลลี่ แมคอินทอช
ใช่ไหมเขาเปลี่ยนจากคุณทอมดันดียังอยู่
กับทอมดันดี
แล้วเปลี่ยนเป็นวิลลี่แมคอินทอช
ยังดีอยู่อืม วิลลี่แมคอินทอช
แต่ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะไม่เข้าใจว่าทอมดันดีพากย์ด้วยอันเนี้ย
พากย์อะ พากย์ พากย์ใคร พากย์ตัวเองอะเหรอ?
คนอื่นพากย์ก็ไม่เข้าใจว่านะ ถ้าผมผมอยู่ติดอยู่ในความทรงจำนิดๆว่าเอ้ยผมเหมือนผมจะดูในโรงแล้วผมตะหงิดตะหงิดไอ้สัตว์ทำไมเสียงพี่ทอมเป็นงี้วะ
โอ้โฮ เออ
คือตอนนั้นน่ะมันมีประเด็นอยู่ เพราะว่าในช่วงเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยมันมีหนังสยิมกึ๋ยสยิมกึ๋ยเนี่ยเราจำได้มันมีอาจารย์สามคนเป็นซูโม่สำอางกันพวกพี่โค้กอะไรพวกเนี้ยแล้วมีอยู่หนึ่งคนคือซูโม่สุยเล่นเป็นอาจารย์โสย
อืม อืม ซูโม่สุ่น ซูโม่สุ่น
เออซูโม่สุนเล่นเป็นอาจารย์โสยภาคแรกอ่ะเราจะติดใจมากเพราะแกพูดเหน่อสุพรรณไอ้เกี้ยมึงตามกูมาสิอะไรแถวๆนั้นแล้วก็โอ้เจ๋งอ่ะภาคสองพอไปดูในโรงเอ๊ะทำไมอาจารย์สวยพูดแปลกๆทำไมเสียงไม่ใช่เสียงต้นฉบับมันมารู้ภายหลังว่าแกเสียแล้วก็เออเขามีอย่างนี้ด้วยเว้ยเออเขามีอย่างนี้ด้วยผมจำไม่ผิดไอ้สุดขีดเนี่ยเข้าใจว่าทอมดันดีไม่ได้พากย์เลยนะ
อืม อืม อาๆ อาใช่
<laughs> แต่มีทีเด็ดคือมีทีเด็ดคือคุณลูกตาลน่ะถ้าจำไม่ผิดคุณลูกตาลอาจจะโชว์เยอะกว่าคุณมรกต
ใช่
อ่าเพราะเธอเล่นเป็นคล้ายๆไอ้ไอ้นั่นน่ะคล้ายๆไอ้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 เต้นระบำอ่ะอะไรนะไอ้ showgirl อ่ะ
อาโกโก้เหรอ
เออคล้ายๆ
อืม
showgirl อ่ะแล้วเธอมีฉากที่แบบว่ากูเคยดูโชว์ไอ้ซูเปอร์โบว์ที่มีเจเน็ตแจ็คสันแสดงไหม
อาๆ
แล้วไอ้ไอ้บ้านั้นดึงโค้กันน่ะมันมีฉากอย่างนั้นอยู่คือลูกตาลชโลมจิตใส่บิกินี่สีทองคล้ายๆไอ้ไอ้
ๆๆ อา อ้าวเฮ้ย
Princess Leia ใน Return of the Jedi เต้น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 
โอ้โฮโคตรแม่นเลยอะ
แล้วก็ดึงโค้แล้วไฟก็ตัดชั่วเลยนี่เทคนิคอลองไม่เห็นเห็นแบบเฮ้ยเมื่อกี้อะไรวับวับอย่างนั้น
<laughs>
สนุกระเบิดตูมตามแล้วก็สู้กันแล้วมีคุณลูกตาลชโลมจิตเปิดหน้าอก <laughs> ฉลองภักดีวิจิตรส่วนฟังละครอ่ะไม่ได้ดูเลย
อืม อืม ดูระยาเรื่องเดียว
นอกจากนั้นอาจจะมีอาจจะมีผ่านตาร้อยป่านิดหน่อยแต่จำไม่ได้ละอันนั้นเอเชียรามาเปิดแล้วผมไม่ได้ตั้งใจดูผมดูแล้วก็รู้สึกว่าหนังอะไรวะบินบรรลือฤทธิ์เดินถอดเสื้อเดินไปเดินมา
อืม อืม <chuckles> อา ตอนนั้นเขา Rambo ไง ตอนนั้นเขา Rambo ไง
ไอ้ร้อยป่ามันเป็นเรื่องเป็นราวนะเอาจริงแล้วอ่ะมันเป็นพล็อตแบบอนุรักษ์ธรรมชาติอะไรสักอย่างนะถ้าผมจำไม่ผิดนะนั่นคือเรื่องราวของฉลองภักดีวิจิตรในความทรงจำนะครับ
Movies and the stories told. Stories told. Silver screen and hearts of gold. Gold. Tune in now and let's unwind. Scoop Viewfinder fun. Scoop Viewfinder fun. Scoop Viewfinder fun.